ไอ้ระบบรักษาความปลอดภัยของชั้นแรกเนี่ยนะจะมีกล้องวงจรปิดทั้งหมด100ตัว ส่วนในชั้นที่2เนี่ยนะจะมีสัญญาณการขโมยเลเซอร์มากกว่า400จุด ต่อมาชั้นที่3จะมีระบบตรวจจับมวลสารและความร้อน และชั้นสุดท้ายก็คือที่เก็บของมัน
ไอ้เหี้ยไอ้หมาเหี้ยไอ้หมาเหี้ย
หมาหิมะที่เป็นขวัญใจของประชาชนมากมายในขณะนี้กำลังจะมีงานครบรอบ1 ขวบ
แล้วทำไมพ่อไม่สนใจผมมั่งสนใจแต่ไอ้หมาเนี่ย
ก็เพราะมันเป็นหมาหิมะ
ไอ้โดมหมาหิมะเนี่ยมันเสียเงินไป50 ล้านสร้างระบบรักษาความปลอดภัยมันได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา
และนี่คือแผนของมัน
ยิ่งกว่าตู้เซฟในธนาคารนี่
พรุ่งนี้เวลานี้แล้วเรามาขโมยหมากัน
ฮะที่พูดมาวางแผนทั้งหมดในพรุ่งนี้อ่ะเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยแต่งตัวเต็มยศเลยกูเฮ้ยมันหมาไปแล้วอ่ะหมาให้กูไงแล้วไม่เห็นเลยไม่ยิงกฎหมายดูเงี้ย
มึงก็ลากแม่งไปทั้งคนทั้งหมาแหละ
มึงคือเด็กอัจฉริยะที่อยู่ในรูปนี่เหรอที่หน้าล่ะมึงไปเอาหมาออกมาง่ายจัง กวนตีนอย่างนี้ล่ะหน้าป้าถึงไม่เอามึงอ่ะ เดี๋ยวมึงต้องเคลียร์กูแน่แม่งกวนตีนไอ้สัตว์โอ๊ย
ถ้าแม่งเผลอเมื่อไหร่มึงฆ่าหมาทิ้งซะ
ตอนแรกมึงให้กูขโมยหมาให้เฉย แต่ต้องให้ตัดหัวมาให้ดูไหม
จัดชุดปฏิบัติการพิเศษออกไล่ล่าคนขโมยหมายมาไหมได้มีคำสั่งให้ จับเป็น แล้วนี่อะไรอ่ะ
การน้ำตาครับ
เฮ้ยขาขาดตายได้ไว้เนี่ย
ขอโทษครับ
ก็ยังชั่วหน่อยขนาดยิงคุณนักขันยังรอดเลย
ทำไมไว้ใจผม
ฉันไว้ใจหมาแก
แม่งเกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะมันเป็นใครวะอยากรู้
มึงไม่รู้กูจะรู้ไหมฮะ
กูตามข้ามเราจริงด้วย
แม่งจะยิงเว้ยมึงกลับรถดีกว่าวะ
กูขับรถไม่เป็นมึงกูขับรถได้ไงวะ
งั้นเดี๋ยวกูดึงเบรกมือนะเว้ยแล้วมึงหักขวาสุดโอเคนะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนดิ
เอานะเว้ย
เฮ้ยก่อน
1 2 3ไอ้เว้ย
เอาเฮ้ยทำไมรถมันกลับไปอยู่ที่เดิมวะ จับตายเหรอ
เอาหมาไปคืนเถอะนะ
กูเป็นคนเริ่มเรื่องนี้แล้วไม่ชอบเอง
ไอ้เหี้ย
มาจะเกิดชิงมาเธอ มาจะเกิดชิงมาเธอ มาจะเกิด
ทำไมต้องกูด้วยวะ
มาจะเกิดชิงมาเธอ
มโนซเซ
ทำไรอ่ะ
หามาครับ
แล้วชี้มาทำไมตรงนี้อ่ะ นอนพอเปล่าเมื่อคืนอ่ะ
เป็นคนทั้งทีก็ทำดีกันหน่อยเช คนหรือเปล่าใช่ครับ